ฮัลโหล สวัสดีครับกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ TEXUS BULL นะครับ นี่คือหนึ่งในแพ็กเกจนะครับ เครื่องมือ 4 ชิ้นนะครับของทาง TEXUS BULL เนี่ยตัวนี้นะผมจะมารีวิวย่อยนะครับทีละตัวนะ เริ่มจากตัวสว่านกระแทกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านขนาดเล็กนะ ตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็ตูดสั้นจุดเลย ตัวนี้เป็นสว่านกระแทกด้วยนะ มีระบบกระแทกให้ชื่อรุ่นนะครับ TX9629 สเปคนะครับจับดอกได้ 10 มิล แรงบิดนะครับ 55 นิวตันเมตร ที่เกียร์1เนี่ย 500 รอบนะครับ แล้วก็เกียร์2เนี่ย 2,000 รอบ อัตราการกระแทกนะครับ 7,500 ถึง 18,000 BPM นะครับ ถือว่าโอเคนะ สว่านกระแทกขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เหมาะกับใช้ในบ้าน เจาะพวกกำแพงบ้านอะไรพวกเนี้ยนะ เจาะได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าวันนี้ผมจะไปเจาะอะไรนะ โอเค มาดูหน้าตาเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับ ตัวนี้นะจะเน้นสีดำเป็นหลัก มันเลยทำให้ดูแบบดำดุนะ แล้วก็มีแซมเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สวยมากนะ แล้วสีเขาเข้มดีนะครับ ดีไซน์นะครับก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะ แล้วตัวโลโก้เนี่ยเป็นปั๊มนูนนะครับ แล้วก็ทำสีขาว ด้านบนนะครับ ปรับเกียร์1เกียร์2นี้ แข็งนิดนึงนะ เนี่ย แข็งนิดนึงแต่ว่าตัวเกียร์เนี่ยไม่ได้ขวางอะไรนะครับ คือปรับได้เลยนะ ไม่มีอะไรมาขวางนะเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านบนตรงนี้นะที่เหนือที่สูงที่สุดเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นยางกันกระแทก เพราะฉะนั้นถ้าหล่นไปตรงๆเนี่ยตัวนี้คือรับแรงกระแทกนะจะไม่โดนพวกตรงส่วนนี้ ตัววงแหวนปรับโหมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะปรับง่ายเห็นไหมครับเบาๆ มีไขมีเจาะมีกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวปรับคลัสนะครับก็ปรับง่ายนะครับ มีทั้งหมด 20 ระดับนะครับ ก็ปรับง่ายดีนะ แล้วก็หัวจับดอกนะ 10 มิลเป็นโลหะ ตัว grip นะครับ จะเห็นว่า texture ค่อนข้างโอเคเลยนะ ในการจับตัวไซส์เนี่ยของตัว grip เนี่ยกำลังดีเลยสำหรับมือผมนะ แต่ว่ามันจะดูสั้นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กนะครับ มือผมใหญ่ แต่ถ้ามือคนทั่วไปเนี่ยจับได้สบายๆแน่นอน ด้านล่างจะมีตัวบอกปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็ผมจะใช้กับแบตที่เขาแถมมาก็คือแบต2แอมป์นะ เป็นชุดของเขานะ จริงๆใช้กับ4แอมป์6แอมป์ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลย แล้วก็ตัวเครื่องของ TEXUS BULL นะครับ ก็ใช้กับ Masaru นะครับ ก็ได้ หรือจะใช้กับโอซุกะนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ TEXUS BULL ก็เข้ามาอยู่ในจักรวาลเดียวกันของ 3 แบรนด์นี้ ก็ยังมีแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังมีแบรนด์อื่นอีกนะครับ แต่ว่าเท่าที่เรารู้จักก็ประมาณนี้ คุณสามารถนะซื้อเครื่องเปล่าหรือซื้อแบตอย่างเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อมาใช้ร่วมกันกับ 3 แบรนด์นี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับผู้ใช้อย่างเรานะครับ ผมลองใช้แบตเขาเองนะครับ เดี๋ยวเวลากดนะ อันนี้เป็นเกียร์2นะ 2,000 รอบนะครับ เกียร์1นะ500 รอบนะครับ เกียร์2เนี่ยพอนั้นแล้วก็ปรับง่ายดีนะ เดี๋ยวไม่ยากละ เนี่ย 2,000 รอบ นะครับไฟ LED อยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดูการจับดอกสว่านนิดนึงนี่ผมใส่ดอกเจาะเหล็กนะเวลาล็อกนะครับ จะเป็นแบบนี้นี่นะนี่หมุนเข้าไปล็อก กึก กึกอย่างเงี้ยกดดูนะครับ โอ้สบายครับ นะ จับดอกนี้ตรงแด่วครับ ตรงแด่วเลย ดอกไขควงนะนี่ดอกไขควง ตรงแด่วเลยครับดอกไขควงเห็นไหม ตรงมากเดี๋ยวมาลองดูว่า55นิวตันเมตรนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับไป โอเคเรามาเริ่มที่โหมดไขก่อนนะครับนี่ผมใส่สกรูนะครับ1เซน1ส่วน4นิ้วนะครับเป็นสกรูขนาดเล็กนะแค่นิดเดียวนะครับแล้วตัวบางมากเดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้ไปที่โหมดไขนะครับแล้วก็ผมปรับคลัสไปที่เบอร์1เลยดูซิว่าคลัสเนี่ยจะละเอียดอ่อนประมาณไหนนะครับไป โอ้ หยุดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกดเบาก็หยุดนะครับคือแบบคัดแบบเบามากนะที่เบอร์1อันนี้เหมาะมากงานประกอบอะไรที่แบบละเอียดอ่อนไม่อยากใช้แรงบิดสูงๆนี่คือเบอร์1นี่คือสบายเลยนะผมปรับไปสักเบอร์4นะ โอ้เบอร์4ไม่ค่อยอยากจะลงเลยนะ เนี่ยถือว่าคัดละเอียดโคตรเลยนะทีนี้มาดูสกรู3นิ้วเบอร์8แล้วกันซึ่งตัวนี้มัน20ใช่ไหมเบอร์8นี่ก็เกือบครึ่งทางนะครับไปนะครับ1 2 3เนี่ยเบอร์8กำลังดี นะครับเอ้ยโอเค อันนี้สกรูยิงไม้ยิงหลังคาโหมดยังอยู่ที่โหมดไขนะยังใช้คลัชอยู่นะครับผมปรับไป20เลยนะปรับไป20ก็คือแรงสุด55นิวตันเมตรนะครับแต่ว่าในโหมดไขเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถึง55นะเดี๋ยวดูซิว่าตัวนี้นะครับจะลงไหมนะครับความยาวประมาณ5นิ้วนะตัวนี้4หรือ5นิ้วนะครับไป1 2 3พอดีเลยทีนี้มาดูสกรูตัวใหญ่นะครับตัวนี้ diameter 8หรือ9มิลนะครับผมยังใช้ที่เดิมนะคือคลัตช์20นะครับโหมดไขนะตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับพวกสว่านประมาณไม่เกิน60นิวตันเมตรส่วนใหญ่ก็จะลงไปนิดนึงเซน1ส่วน3เซน1ส่วน4แล้วแต่นะครับดูซิว่าตัวนี้เป็นไงนะครับ ประมาณเกือบครึ่งนะถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ผมเปลี่ยนนะครับตรงนี้เป็นโหมดเจาะนะครับพอเปลี่ยนเป็นโหมดเจาะปุ๊บคลัสตรงนี้จะไม่เกี่ยวแล้วนะความแรงสูงสุดของเขาเลยนะครับไปนะครับ1 2 3เห็นไหมลงได้55นิวตันเมตรนี่สกรูประมาณ 7-8 มิลเลยนะซึ่งมันไม่เหมาะกับงานของไอ้ตัวนี้เท่าไหร่อยู่แล้วแต่มันลงได้ใช่ไหมครับทีนี้มาดูที่เจาะไม้ผมจะเริ่มเหมือนทุกครั้งนะครับก็คือเริ่มที่เบอร์2ก่อนที่โหมดเจาะนะครับคลัตช์ไม่เกี่ยวแล้วนะซึ่งส่วนใหญ่จะลงไปประมาณสักมิล2มิลเท่านั้นเองนะครับลองดูนะ เห็นไหมหยุดแล้วนะครับ ตัวนี้ลงไปนะมิล2มิลเหมือนกันนะเหมือนกันทุกตัวทีนี้ปรับไปที่เบอร์1ก็คือแรงบิดสูงสุดนะครับดูซิว่าเจาะไม้เป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมลงได้สบาย ไม้แตกด้วย รออีกรูนึงนะครับ ลงได้อยู่แล้วนะครับแรงบิดมันสูงพอ เห็นไหม ไม่มีปัญหาเจาะได้นะแรงบิดมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ55นิวตันเมตรทีนี้มาเจาะเหล็กกันบ้างนะครับนี่เหล็กแผ่นใหม่เลยแต่สนิมกิน <laughs> ผมใช้กับดอกนะ6มิลแล้วก็จะหยอดน้ำมันนิดนึงนะครับเอามุมนี้แล้วกันเปิดโหมดเจาะนะครับแล้วก็เกียร์2นะเพราะว่าตัวนี้เราปรับความเร็วได้พอสมควรเหล็กไม่ได้หนามากนะครับดอกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเหมาะสมกับงานง่ายๆนะครับกับตัวสว่านนะครับไปนะครับ1 2 3กดอาจจะไม่สุดนะครับแล้วก็ผมจะกดน้ำหนักตัวลงไปด้วยนะเนี่ยเอามือจับแล้วก็กดลงไปนะครับ เห็นไหม นี่ยังกดไม่สุดนะ เนี่ยถ้ากดสุดจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเหล็ก เรียบร้อยเห็นไหม พวดเลยนะครับพวดเดียวเลยเนี่ยยังไม่ได้กดสุดเลยนะครับคือเราสามารถกดน้ำหนักตัวไอ้ที่เหมือนรอบมันช้านี่ไม่ได้รอบตกนะแต่คือไม่จำเป็นต้องใช้รอบสูงนะครับว่าง่ายๆนะกับการเจาะเหล็กกดน้ำหนักลงไปได้สบายๆแล้วก็ตัวดอกสว่านไม่ติดไม่อะไรเลยเพราะว่ามันกินแบบไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเจาะเหล็กสบายมากโอเคอ่ะเจาะปูนนะครับทีแรกว่าจะไปเจาะกำแพงบ้านนะแต่ว่าประสิทธิภาพน่าจะเอาอยู่นะสำหรับปูนตัวนี้นะครับปูนตัวนี้นะไม่มีอิฐนะครับมีแค่หินทรายแล้วก็ปูนเท่านั้นนะครับแล้วก็หนาประมาณสุดดอกนี่เลยนะครับเนี่ยหนาแบบนี้เลยนะครับความหนาของปูนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทดสอบได้ดีมากๆนะแล้วก็ผมจะปรับไปที่โหมดกระแทกนะครับนี่โหมดกระแทกนะแล้วก็เกียร์2ดอกเจาะปูนผมก็เลือกใช้8มิลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยสว่านพวกนี้ควรจะใช้ประมาณสัก 6.5 นะครับเพื่อไปเจาะแบบใส่พุกอะไรพวกนี้นี่ผมใช้ดอก8มิลเลยนะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมยืนเอาตัวกดเลยนะ1 2 3แบตหมดนะ เนี่ยแรงมันเลยตกนะครับ อ่ะเมื่อกี้แบตหมดนะครับผมเปลี่ยนเป็นแบต4แอมป์นะนี่ก็มี2ขีดนะยังไม่ได้ชาร์จนะได้มาจาก แกะกล่องนะครับอ่ะลองตรงนี้ไปนะครับ1 2 3เนี่ยเห็นไหม สบายครับมันเจาะได้เมื่อกี้น่าจะติดอะไร รวมกับแบตใกล้จะหมดด้วยนะครับก็เลยลงยากคือเอาไปเจาะกำแพงบ้านนี่คือจิ๊บจิ๊บแล้วอ่ะถ้าเจาะนี้ลงนะครับไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับสว่านกระแทกตัวเล็กตัวนี้ของทาง TEXUS BULL นะครับใช้ได้เลยนะ สู้กับตัว 60 นิวตันเมตรของแบรนด์อื่นๆได้สบายๆ ไม่ว่าจะเจาะเหล็กก็พรวดพราดแบบลงได้แบบง่ายๆนะ สามารถเอาแรงกดน้ำหนักตัวเราเนี่ยกดลงไปเกียร์2เนี่ยโดยที่ความเร็วรอบของตัวดอกสว่านก็ไม่ตกนะสามารถปรับรอบได้ตามนิ้วเลย เจาะเหล็กนี่ง่ายมากนะครับแล้วก็เจาะปูนจะเห็นว่าเจาะได้นะครับพอเปลี่ยนแบตเนี่ยแบตใหม่ก็สามารถเจาะได้เลย และที่สำคัญตัวนี้มันจริงๆแล้วมันเอาไว้เจาะพวกกำแพงบ้านเท่านั้นเองนะครับส่วนปูนที่ผมทดสอบนี่คือเกินกำลังหน้าที่มันไปเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังเจาะได้แบบสบายๆนะเปลี่ยนแบตก็คือเจาะฉลุยเลยนะครับเพราะฉะนั้นความแรง 55 นิวตันเมตรเนี่ยเพียงพอนะกับการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นชุดก็ได้นะครับคุณสามารถแยกซื้อได้นะตัวเปล่านะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก 1,390 เท่านั้นเองนะครับราคาเหมาะสมดีนะครับแล้วก็แบตที่ใช้ได้เนี่ยก็ได้ทั้ง 3 แบรนด์เลยนะแล้วก็ตัวมันเองก็ยังอยู่ในชุดนะครับรวมเซตสุดคุ้มของทาง TEXUS BULL ด้วยใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับเข้าไปคลิกที่ตะกร้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายตัวต่อไปนะครับไขควงกระแทกนะของ TEXUS BULL นะครับรอติดตามได้เลยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย